กราบสวัสดีครับแฟนๆเพื่อนทุกท่านและเพื่อนที่รับชมและติดตามกับที่ช่องส่องพระเหรียญนะครับ อาจจะได้รับชมในช่อง YouTube นะ คลิปนี้ก็นำเหรียญประติมากรนะครับวัดมงคลบพิตรปี 2460 นะครับ มาให้เพื่อนได้ร่วมกันรับชมและศึกษา นะแล้วก็นำมาโปรโมทให้กับเจ้าของพระด้วยนะครับ นี่คือเหรียญแท้ยุค 2460 นะครับ เนื้อทองแดง เหรียญนี้ผ่านสภาพการล้างนะครับเพื่อนนี่รู้เลยว่าใช้น้ำยาล้างมานะครับ เห็นไหมร่องรอยนะครับผิวเนี่ยโดนน้ำยากัดกร่อน นะครับสนิมออก นะนี่คือวิธีการล้างพระแบบผิดๆนะครับล้างไม่เป็น นะแต่เหรียญแท้ นะครับเหรียญแท้ เหรียญประติมากร 2460 นะครับก็ผลิตและสร้างจากโลงกระสาบเหมือนกัน นะครับจะเป็นเนื้อโลหะนอกนะครับ งานพิมพ์ก็จะเป็นงานแกะด้วยมือเนี่ยเพื่อนดูนะครับนะแผ่นรีดนะครับผิวจะเรียบตึง เห็นไหมร่องรอยการจิกการแกะมีให้เห็นชัดเจน จะไม่เหมือนกับพวกเหรียญเซียนนะครับเหรียญประติมากรของเซียนเนี่ยเป็นงานถอด นะจะไม่มีรายละเอียดของงานแกะงานพิมพ์งานมือนะครับทองแดง นะในยุคนี้ก็ทองแดง นะตัวเดียวกับเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรหรือเหรียญเสมานะทองแดงตัวเดียวกัน เหรียญนี้เจ้าของเปิดไว้ 15,000 บาทนะครับเขาเปิดไม่สูงเลยนะ ท่านใดสนใจอยากจะเก็บสะสมนะครับก็ทักกันมาได้ที่ช่องทาง Line นะครับหรือจะโทรติดต่อได้ที่ 0968184377 นะครับหรือจะทักมาช่องทาง Line ก็ได้นะครับเราก็มีลิงก์อยู่แล้วนะ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ เหรียญเนี่ยโดนล้างนะผ่านสภาพการล้าง สังเกตดูที่บล็อกหน้านะครับจมูกเนี่ยนะจะคมชัดโด่งสวยงาม นะเม็ดตามีรอยจิกมีเส้นเห็นไหมคิ้ว ไม่เท่ากันนะครับเม็ดประสกเรียงเป็นแถวสวยงาม เห็นไหมนี่คืองานแกะด้วยมือนะครับงานมือ เห็นไหมเพื่อนดูสิครับเม็ดประสกเรียงเป็นเม็ดสวยงามนะ ริมฝีปาก เห็นคมชัดมีรอยจิกนะครับมีร่องรอยของงานพิมพ์ ชัดเจนนะครับร่องแก้มจะมีรอยขูดแต่งเนี่ยนะ มีสเกลขูดแต่ง ใบหูนะครับก็มีร่องรอยการจิกการลงแท่งเหล็กชัดเจน นะครับบ่งบอกได้ถึงว่าเหรียญเนี้ยปั๊มมาจากบล็อกแม่พิมพ์ตัวจริง นะครับเห็นนะเส้นใบหูเนี่ย มาดูสังกติ เห็นไหมสังกติก็ต้องติดคมชัดนะครับขอบข้างมีเหลี่ยม เห็นไหมข้างเส้นต่างๆนี้จะมีเหลี่ยมวิ่งเห็นไหมรอยจิกนะครับชัดเจน นี่คืองานมีมือแบบโบราณเห็นไหมจะมีเส้นพลาดเส้นเกินที่ปลายสังกติด้วย นะครับ ต่อมามาดูที่ขอบเนี่ย ให้เพื่อนได้ดูนะครับว่าขึ้นขอบด้วยมือเห็นไหม ขอบเส้นเหลี่ยมเหล่านี้เพื่อนสังเกตด้วยดีนะครับทุกเหรียญทุกรุ่นถ้าเป็นงานมือเนี่ยนะครับนะ มันจะมีเส้นพลาดเส้นเกินนะครับมีร่องรอยการแกะพลาดแกะเกิน เส้นเสี้ยนรอยขูดเห็นไหมขอบวิ่งเนี่ย สูงต่ำไม่สม่ำเสมอนะครับดูขอบ ดูตัวหนังสือเห็นไหมตัวหนังสือนี่ชัดเจนนะครับจิกต่างขึ้นมือ เนี่ยเห็นไหม ขอบเส้นข้างเส้นจะมีเหลี่ยมร่องรอยหน้าเหล็กนั่นเอง เวลาเราดูเนี่ยนะครับเพื่อนดูนะ ข้างเส้นเนี่ยจะเป็นเหลี่ยม เห็นไหมรอยคูดรอยจิก นะครับจากอุปกรณ์แต่งพิมพ์ก็คือเหล็กนั่นเอง เห็นไหม เหรียญปั๊มเนี่ยมันต้องเป็นบล็อกแกะนะครับถึงจะเป็นเหรียญปั๊มที่ถูกต้อง นะ แม้แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับที่เป็นงานเครื่องเองก็ดีก็แกะด้วยเครื่อง CNC นะครับพอปั๊มออกมาแล้วมันก็ต้องมีร่องรอยของสเกลเครื่อง นะครับไม่ใช่สเกลร่องรอยของถอดซิลิโคนนะฮะ ดูดิครับ มาดูด้านล่าง ตรงฝ่ามือนะครับ เห็นไหมจะเห็นสเกลเส้นเล็กๆนะฮะรอยจิก ใต้ฝ่ามือก็จะมีเม็ดนะครับเกินอยู่1จุด มาดูตรงฝ่ามือนะครับ พาดเข่า เห็นไหมเราจะเห็นสเกลรอยขูดนะครับวิ่งลงมาชัดเจน ฐานนะครับก็จะมีเส้นฐานชัดเจน เห็นไหมร่องรอยของเส้นฐานก็จะวิ่งไม่ซ้ำไม่เรียบนะไม่สม่ำเสมอกันเส้นล่างเส้นบนไม่เท่ากันนะครับเนื่องจากขึ้นด้วยมือแกะด้วยแท่งเหล็กนะ รายละเอียดสเกลเหล่านี้เพื่อนๆนะครับบ่งบอกได้ถึงว่าเขาแกะด้วยมือตามยุคตามรูปแบบการผลิตเหรียญในยุคนี้ เห็นไหมตรงกลางฐานเนี่ย จะมีเส้น นะครับแนวตั้ง มีเส้นแนวนอน มาดูตัวหนังสือด้านล่างศรีอยุธยา เห็นไหมเหรียญกรุงเก่านะครับ เนี่ยดูขอบเนี่ยนะ ขอบที่แกะด้วยมือเห็นไหมมันจะวิ่งไม่สม่ำเสมอเพื่อนนะครับมันไม่เหมือนกับเครื่องแกะ เครื่องแกะมันจะวิ่งแนวเดียวเลย แล้วเครื่องแกะเนี่ยนะครับดอกสว่านมันหมุนมันก็จะกินขอบข้างเราจะเห็นเลยว่าเป็นร่องรอยของฟันเครื่องนะครับหัวเครื่องก็คือหัวมันหมุนนะดอกสว่านมันหมุนนะครับร่องรอยของหัวสว่านเนี่ยก็จะเห็นนะครับถ้าเป็นงานเครื่อง เห็นไหมอันนี้มันเป็นงานมือนะครับมันจะเห็นเป็นเหลี่ยมมากกว่า นะครับในเหรียญแท้เห็นไหมวิ่งไม่สม่ำเสมอรอยตอกรอยจิกรอยแต่ง เห็นไหม นี่คือ เหรียญแท้ มาดูด้านหลังนะครับ เนี่ยล้างไม่ออกไม่หมดนะครับเนี่ยเขาล้าง ดูเนี่ยรอยแท่งเหล็กรอยหน้าเหล็กเพื่อนดูนะครับนะ เส้นเหล่านี้ นี่ตอกขึ้นรูปขอบด้านหลังแล้วคลูดนะครับคลูดนะ เนี่ยเส้นเนี่ยคลูด มันก็ทำให้เกิดเส้นเสี้ยน นะครับ ซึ่งในเครื่อง CNC จะไม่ขึ้นนะครับลายเส้นแบบนี้ จำไว้เลยนะครับ CNC จะไม่ขึ้นลายเส้นแบบนี้นะครับ มีแต่งานมือเท่านั้นนะที่จะวิ่งลายเส้นลายขอบแบบเนี้ย เห็นนะนี่คือแกะด้วยมือนะครับ เส้นยันด้านหลังเห็นนะก็วิ่งล่องเส้นลาย งานแกะด้วยมือเหมือนกัน เห็นไหมเนี่ยเส้นวิ่งไม่สม่ำเสมอนะครับขอบข้างมีรอยจิกมีรอยขูดมีรอยครูด ชัดเจนนะครับนี่คือเหรียญประติมากรของแท้นะครับถึงจะผ่านสภาพการล้าง นะฮะ สนิมเดิมเห็นไหมก็ยังมีอยู่นะครับเนี่ยก็ใช้น้ำยาล้างนะครับเพื่อนดูรู้เลย นะแต่เป็นเหรียญแท้นะครับนะแท้ 100% แหละ เหรียญเนี้ยนะครับที่ผมนำมาลงให้เจ้าของก็เปิดไม่แพง นะครับ 15,000 บาทท่านใดสนใจนะครับ เหรียญประติมากรมงคลบพิตรนะครับปี 2460 เนื้อทองแดงนะครับท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะที่ 0968184377 นะครับหรือจะทักมาที่ช่องทาง Line ก็ได้ไม่เช่าไม่เป็นไรนะครับเพื่อนก็ดูไว้ศึกษาไว้เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางในการเก็บสะสมพระแท้ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ